หนึ่งประเทศที่ก้าวข้ามขีดจำกัดทางเศรษฐกิจ ด้วยการประกาศใช้สกุลเงินดิจิทัลบางอย่าง เป็นเงินตราถูกกฎหมายทั่วประเทศ สร้างความฮือฮาไปทั่วโลก เอลซัลวาดอร์สร้างประวัติศาสตร์ด้วยการรับ Bitcoin เป็นเงินตราถูกกฎหมายทั้งประเทศในเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไม่ใช่แค่เรื่องเทคโนโลยี แต่เป็นความพยายามแก้ปัญหาเศรษฐกิจ และจิตวิทยาการเงินของชาติ ประเทศนี้พึ่งพารายได้จากการโอนเงินจากต่างแดนสูงถึงเกือบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี การใช้ Bitcoin ช่วยลดค่าธรรมเนียมการโอนเงินที่เคยแพง ประหยัดเงินประชาชนได้หลายร้อยล้านดอลลาร์ต่อปี งานวิจัยเผยว่าครัวเรือนกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ใช้ชีโวรับเงินโอนแล้วในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี่คือการทดลองเศรษฐกิจครั้งใหญ่ที่แสดงพลังบล็อกเชนเปลี่ยนการเงินโลก ลองจินตนาการถึงการส่งเงินให้คนที่คุณรัก โดยไม่เสียค่าธรรมเนียมแพงๆดูสิครับ อย่าลืมติดตามช่อง Gold Secret กันนะครับ